เป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านในบางแสนที่เรามาซ้ำบ่อยมาก มากี่ครั้งประทับใจทุกครั้งแนะนำใครไปประทับใจหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดๆที่ปรุงมาได้รสชาติจัดจ้าน อร่อยทุกเมนูราคาก็เหมาะสม ร้านนี้คือดีจริงๆแล้วกล้ารับประกัน ถ้ามาบางแสนแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกินร้านไหนดีกด save คลิปนี้ไว้เลย วันนี้ต้องพาทุกคนมาชูดกันที่ร้านอิ่มกัน ร้านเขาตั้งอยู่ข้างๆกับตลาดนัดหาดวอน เปิดบริการตั้งแต่9โมงถึง2ทุ่มหยุดเฉพาะวันจันทร์ แน่นอนมาบางแสนก็ต้องได้กินอาหารทะเลอาหารพื้นบ้าน ที่นี่มีให้เลือกกินแทบจะครบเลย และแต่ละเมนูของเขาคือน่ากินทั้งนั้น ต้มผัดแกงทอดตำยำมาร้านเดียวคือมีครบ เป็นร้านประจำของครอบครัวเรามาบ่อยมากๆ รสชาติอร่อยทำถึงแถมราคายังดี อย่างจานนี้เป็นแกงคั่วหน่อไม้ปูทะเล ที่สำคัญเป็นปูไข่ที่ไข่แน่นทั้งกระดองและตัวปู เราลองประกอบร่างดูได้มา 2 ตัวใหญ่ๆเลย หน่อไม้ทำความสะอาดมาได้ดีแทบจะไม่มีกลิ่น มีความกรอบและเปรี้ยวเล็กน้อย น้ำแกงก็ถึงเครื่องแกงถึงกะทิสุดๆ มีความกลมกล่อมและจัดจ้านในชามเดียวกัน มาชามใหญ่เลยแค่ 490 แกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาก็เป็นเมนูที่เรากินประจำ ไข่แมงดาดีกินแล้วรู้เลยว่าไม่ได้ใช้ของฟรี มากับแกงคั่วที่มีรสชาติกลมกล่อมและยังมีความหวานอมเปรี้ยวของสับปะรดเพิ่มรสชาติ ชามเนี่ย160 อร่อยมากๆเลย ขอไปต่อกันที่แกงเขียวหวานปลาอินทรีชามเนี่ย180 เป็นแกงเขียวหวานที่ไม่ได้เขียวมากแต่หอมเครื่องแกง รสชาติจัดจ้านไม่ติดหวาน ปลาอินทรีก็สดเนื้อแน่น และเมนูที่กินเข้ากับแกงได้ดีคือตัวหมึกไข่แดดเดียว ซึ่งของที่ร้านเขาส่งตรงมาจากปากน้ำปานเลย เป็นแหล่งขึ้นชื่อของหมึกไข่โดยเฉพาะ เนื้อของหมึกจะไม่หนามาก จะเด่นที่ตัวไข่หมึกที่มาแบบแน่นๆเต็มตัว จะกินเปล่าๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยหรือกินกับแกงก็เข้ากัน จานนี้ 250 นะ ไหนๆก็มาหมึกไข่แล้วขอต่ออีกเมนูหนึ่งหม้อเนี่ยเป็นต้มยำหมึกกระตอยไข่ หมึกในหม้อมีไข่แน่นๆทุกตัว กัดเข้าไปคือเนื้อเด้งกรอบสุดๆ และสดมากๆเนื้อสัมผัสของตัวไข่ยังมีความเป็นเม็ดๆอยู่เลย มาในน้ำต้มยำรสชาติจัดจ้านหอมสมุนไพร สดที่คล่องคอหม้อเนี่ย370 เมนูบ้านๆอย่างหอยตลับผัดโหระพาเขาก็มีนะ และเป็นหอยตลับที่ได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่ จะมีความสดเนื้อหวาน ผัดมาได้อร่อยหอมกลมกล่อมและเขาขายแค่120 เอง ในส่วนเมนูปลาทอดก็น่ากินน่ากินทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปลากระพงทอดราดพริก ปลากรอบนอกเนื้อในฉ่ำพริกที่ผัดมาก็จัดจ้านหอมอร่อย หรือจะเป็นปลาลิ้นหมาทอดกระเทียมอันนี้ก็น่ากิน ปลาสดๆทอดมาสีเหลืองทองน่ากิน ราดซอสเพิ่มรสชาติเค็มนัว เพิ่มความกรอบความหอมด้วยตัวกระเทียมอร่อยมาก ปลากุแลทอดน้ำปลาอันนี้ก็ต้องสั่งกันนะ เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำพริกมะม่วง ตัวปลาทอดก็คืออร่อยอยู่แล้ว ยิ่งเจอกับตัวน้ำพริกยิ่งเข้ากันสุดๆ ตัวปลาเขาทอดมาได้กรอบกินได้ทั้งตัว เคยกินแต่ยำที่เนื้อปลาสดๆ มากินแบบทอดคือติดใจเลย และเมนูสุดท้ายไม่สั่งไม่ได้เลยเป็นกั้งไข่ดองน้ำปลา ที่ร้านก็ใช้กั้งสดๆแกะเปลือกพร้อมทาน ที่สำคัญต้องมีไข่ทุกตัว ซึ่งจะแช่มากับน้ำดองของเขาที่มีความหวานเค็มนัว และยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมากๆ เพราะน้ำจิ้มของเขามีความเผ็ดความเปรี้ยว เป็นร้านหนึ่งที่ทำซีฟู้ดออกมาได้ดีสุดๆ ใครชอบกินเมนูดองต้องมาลองเลยจานนี้ 250 ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ทุกคนเชื่อกัน ว่าร้านเนี้ยวัตถุดิบดีจริงอร่อยจริง ที่สำคัญเป็นร้านในชลบุรีที่ไม่ติดหวาน ใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนแล้วก็แนะนำเลย ใครเคยมากินร้านนี้แล้วชอบเมนูไหนมาแชร์กันได้นะ ไหนๆวันนี้ก็มาบอกพิกัดร้านอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กครอบครัวแล้วมาอิ่มกัน